สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา มีว่าวควายครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ควายครับ มาดีกว่า ข้างบนดีกว่า นี่ครับก็จะมาแนะนำ ถ้านั้นก็จะข้างล่างนะครับ อันนี้นะครับ ก็ ไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ครับเหลาเหลา ครับ แล้วก็ จะเอาสแลมหรือไม่ก็ อะไรนะครับสแลมหรือไม่ก็ริบบิ้น สีอะไรก็ได้แล้วก็เชือกสอดนะครับ ผมก็ทำมา อันนี้ก็ผมก็เอาเชือกเอ็นตกปลามานั่นนะ ก็เอามามัดมัดถกถก นะครับ ทุกคนเห็นไหมครับมันจะเป็นสองเส้นนะครับ ดังนะครับอันจำได้ไหมครับอันก่อนอันก่อนไม้มันอะ อันนั้นเกินมันก็เลยหักครับ ก็เลยมาทำใหม่ครับ อันไอ้นั้นก็อันเล็กนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาข้างล่างนะ จะมาฟังเสียงกันนะครับตรงนี้ แบบนี้ ดังกว่าอันเดิมอีกครับ ครับดังกว่าอันเดิมอีกครับทุกคน ทุกคนว่าดังกว่าไหมครับ เออดังมากมากแบบดัง โอ้ย แล้วใครมันมาอ๋อ เดี๋ยวผมนี่ก่อนมัน ดังกว่าอันนึงนะนี่นะ ถ้าข้างบนมันก็จะ ผมจะเอาแบบมัด สองนิ้วนะครับเอ๊ะไม่ใช่ครับหนึ่งนิ้วสองม้วนครับ ตอนนี้ สามม้วนดีกว่าสองนิ้วไม่ กระเดี๋ยวมันกระเดี๋ยวเดี๋ยวดังมากเลยครับ ดูนะครับมันจะใหญ่นะครับ กลัวหัวผม กับ นี่ครับเดี๋ยวผมจะให้เทียบนะครับ เกือบกับเท่าตัวผม นี่นะครับ เกือบเท่าเลยครับเอาดิครับ ถึง หน้าอกเลย หน้าตาปันคอเลย อย่างนี้ผมทำไม่เป็นนะครับ ไม่แรงนะครับดูนะครับ นี่ครับ ไม่ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ ธนูว่าวควาย หรือไม่ก็ธนู อะไรอีสานไม่ใช่ ไม่รู้อะ งูหางูไม่ได้ดู ก็จบไปแล้วนะครับกับน้องธนูว่าวควายนะครับ ก็ต้องมาทำให้มันตึงๆนะครับ ตึงมันจะดังนะครับ เพื่อนผม ที่มาบังอันนั้น พ่อเขาบอกว่าลุงพ่อเขาชื่อว่าลุงอู่นะครับบอกว่า จะทำธนูว่าว จะทำธนูว่าวอีสานให้ จะทำธนูว่าวนั้นให้ น่าจะใช่นะครับ ธนู ธนูว่าวสองห้องหรือไม่ก็ว่าจุฬานะครับ อันนี้ผม เซียนว่าควายตาผม อันนี้ ตาผมทำให้สองอัน อันเล็กผมทำเองนะครับ ก็ทำจากสแลมผมเอาจากสแลม ดังมากเลยครับจะบอกให้ ด้วยครับจบครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับจบแล้วนะครับ